ค่ะพี่น้อง ขณะนี้ญาติพี่น้องกำลังสิซอยกันกางเต็นท์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา รวบรวมกัน เอา บ่ว่าสิเป็น FC บ่ว่าสิเป็นญาติพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่กำลังสิซอยๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง ซุมแม่ครัวก็กำลังสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ค่ะพี่น้อง เตรียมงานแล้ว นี่ค่ะพี่น้องนี่กำลังสิเตรียมงาน เอาสำหรับ FC ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดินทางมา อ่ะ อยากจะมาร่วมงานร่วมรับประทานอาหารบ้านแม่ครัว เชิญได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่ 26 ไผสะดวกมาก่อนมาก่อน ไผสะดวกวันที่ 27 มาวันที่ 27 ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา นี่ค่ะพี่น้อง กำลังช่วยกัน บ้านใกล้เรือนเคียง ญาติพี่น้องหรือว่า FC ไกลๆ เพิ่นก็เดินทางเข้ามาซอยแม่ครัวกันหลายคู่หลายคนเนาะค่ะ อ่ะ เนี่ย กำลังสิเตรียมงานกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็สิเป็นการหาตองมาไว้ถ้าห่อข้าวต้ม กล้วยกำลังสุกงอมค่ะพี่น้อง มึงเนี่ย กระสอบบักพร้าว กระสอบกล้วย กล้วยกำลังสุกงอม นี่ค่ะ กระสอบกล้วยซุ่มหนึ่ง ยังบ่ทันได้สุก อันนี้สุกแล้วค่ะพี่น้องนี่ เนี่ย เห็นบ่ แต่ซุ่มนี่กำลังการเหิม แล้วก็สิมี FC หรือว่าญาติทั้งอุดรเนาะ ญาติพี่น้องทั้งอุดรก็สิเดินทางมาเอากล้วยเข้ามาสมทบ ไปยังละหญิง บ่ ญาติพี่น้องทั้งอุดรก็สิเดินทางเข้ามาสมทบกัน แล้วก็สิเอากล้วย เอาตอง หรือว่าบักพร้าวบักนาวมาสมทบกันเนาะค่ะพี่น้อง FC ทั้งอุดรมา เอา มาเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกล มาร่วมงานกับแม่ครัว เอาขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ผู้เพิ่นร่วมบุญอุทิศกับแม่ครัวเนาะ สำหรับผู้เพิ่นร่วมบุญอุทิศกับแม่ครัวเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์ เอา คลิปนี้แม่ครัวก็สิมีตัวเลขแนวทางให้พี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอา คันตัวใดมาก่อนแม่ครัวก็ฟ้าวเอามาสู่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
บอกว่าเอามายืมจักร้อยแน่
เดียวหน่อยเนี่ย
ต่อทุนจักร้อยดู
ไอ้ใหญ่พัน
หน้าตามันคือดีอยู่ คือสิเอาเงินหน่อย หน้าตา
เออ
หน้าตามึงก็จะสมทำเงินร้อยนี่
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทางค่า
เอา ถอย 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 ถอยขึ้นไปทางพุ่น ถอยขึ้นไปทางหนทางอีก เอาลงก่อน
ค่าหลังคา
เออ เออ พ่อ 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 โอเค โอเค บัดนี้ ได้เลย ได้เลย
อ๋อ ยับเข้ามาได้อยู่
เออ
ยับเข้ามาอีกก็ได้ มันยังห่าง
ยับมาอีก ยับมาอีกก็ได้
มันห่างอยู่เด้อ มันห่างอยู่เด้อน่ะ
พ่อ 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 มันได้ ได้ ได้ เออ
เฮ็ดไปโลด มันไม่เฮียนเอาดอก
<laughs> ผ้ามันสิขาดไหม
ขาดกับเจ้าภาพซื้อแทนดอกซ้ำ
เออ ตัวภาษาเงินจะมี
เอาตัวใด
ภาษาเสียตังค์เนาะ
บ่แม่น เอามันนั่น ให้มันชิดทางพี้ไปนะพี่ใหญ่
ไปทางใดดีอะ
บัดเดี๋ยวตัวนี้ได้กลับขึ้นมาตัว
มันต่ำนะคุณบ่
เออ มันไปคุณ
โอ้ ได้ ได้
เออ บัดนี้ผมมัดตัวนี้ผมมาใส่ทางนี้
เออ เออ เออ
บัดนี้ก็หาผ้าแสลมมาด้วยนี่
ฮะ
นี่หาผ้าแสลมมาครึ่งมันสิบ่ถึง เพราะว่ามัน เออ หาผ้าแสลมมา
มันสิตกหลุมได้อตอนนั้น เบิ่งได้อนั่น
มา มา
เอาอย่าเพิ่มไม่ไง เพิ่นสิเอาเตียงไปหาไปทางพุ่น เออ
มา มา
ได้ ได้ บ่เป็นหยังซ้ำนี่ บ่ต้องครึ่ง เออ ได้ ได้ เอาชุดเจ้าสิเอาเตียงเขามาจังไดบัดนี้
เอาพูดเตียง
โอ้ เอา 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 เอาค่ะพี่น้อง ขณะนี้กำลังซอยๆ กันล้างถ้วยล้างซ้ำอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
โอ้ย แต่กี้มันก็บ่มันปล่อยเนาะ
FC มาเด้อ มาซอยกันล้างถ้วยล้างซ้ำ
บ่ จะว่าจังซั่น ว่า FC ผู้ใดสิเป็นสปอนเซอร์ค่าเบียร์มื้อนี้
เอาบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวแม่ครัวเลี้ยงอะไร เลี้ยงเบียร์ <coughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ไปใช้แม่ครัวกะ <coughs> พกพี่น้อง FC ไปนำคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สิไปใส่มาใส่กับพกคือเก่า เพราะว่าตัวเลขแนวทาง เอา เขาได้เบิ่งเขาอยู่ตัวนั้นไหม เขาต้องสิได้มาเขาไว้ เอา นี่ค่ะพี่น้อง กำลังซอยกัน จัดถ้วยจัดซ้ำจัดแก้วอีหยังไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ มื้ออื่นนี่ก็มีสิมีการเคี่ยนหน่อไม้หมก นี่ค่ะพี่น้อง เคี่ยนหน่อไม้หมก อ่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสิพาพี่น้อง FC เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่นางหน่วยบน หน่วยบนอย่างเดียว อันใดสิทายน้ำอยู่เสีย
ไงใส่สูเจ้าก็แนวใส่ขวดใส่แก้วเจ้าไม่ใส่
หน่วยบนอย่างเดียว มาเด้อพี่น้องใกล้ไก่ มาอัน มาห่อข้าวต้มบ้านแม่ครัวเด้อ มื้ออื่นนี่ก็สิมีการเอาตอง เนาะ เอามื้ออื่นนี่สิมีการเอาตองครับกล้วยหลายหลายพี่น้องพู้นน่ะ กล้วยสี่ห้ากล้วย10กระสอบกล้วย10กระสอบ สิห่อมื้ออื่นนี่สิเอาตอง มื้ออื่นเอาตองมื้อฮื้อห่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะรถน้ำแข็งกำลังลง อ่ะโต๊ะเก้าอี้โต๊ะจีนโต๊ะหยังเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้จะเป็นการเอาตอง มื้อ อื่นนี่เอาตองมื้อฮื้อนี่ห่อข้าวต้ม เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้ออื่นเอาตองมื้อฮื้อขูดใส่ขนมพี่น้อง เอาคลิปนี้ งวดที่แล้วแม่นางแม่ครัวลงบ่เบิดเนาะว่าแม่นสิเข้าตัวส้นโอ้ย แม่ครัวว่ามันสิเข้าตัวส้นคักๆเด้อ ก็ลงให้1 1กับ8แต่ที่กิ่ง4ตัวไม่มีอยู่1859เอาพอสิว่าเป็นการแก้ตัวเด้แม่ครัวคือแก้ตัว คันว่า4ตัวมาหน่วยบนอีหลีคือบ่ลงให้4ตัว กับแม่ครัว ก็ว่ามันหลายตัวนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยว่าเอ๊ะบ่น่าสิพลาด ก็เลยว่าเป็นความหนักใจของแม่ครัวเพราะว่าของเพิ่นมี4ตัวได้ตัดเอาตัวชน เอารอบนี้แม่ครัวสิลงให้เบิดทั้ง4ตัวเด้อหน่วยบนมักกะจัดบ่มักกะบ่เป็นหยัง แต่ว่า ให้เอาไปใส่หลัก10ของแม่เชียงรายเด้อ งวดที่แล้วของแม่เชียงรายมี9ของแม่นางมี5ก็เลยเป็น95เอาสำหรับคลิปนี้ แม่นาง สถิติหน่วยบนแม่นางเอาแต่2ตัวลงมาพันมาฮอดนี่แม่ครัวเอาแต่8กับ1 5กับ9บ่เอาบานนี้ เพราะว่าแม่ครัวลงแต่ตัวส้นเด้ บานนี้เพิ่นว่าของเพิ่นมี4ตัวเพราะว่าแม่ครัวว่ามันหลายตัวแม่ครัวก็เลยว่า เอ๊ะไปเอาตัวส้นลงซะเป็นหยังแม่ครัวก็เลยวางสี่ เนาะเอา ไปส้นกันกับตัวใดกะจังค่อย จัดเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้หน่วยบนแม่นาง5923เด้อพี่น้องเด้อ5923เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขอันเป็นหยังคือตีกา อันแม่ครัวลงแต่1กับ8บ่ลง5กับ9แต่ที่กิ่งเลขมาครบ4ตัวนี่มี5กับ9พร้อม ก็เลยออก 95 กอดข้อกันมาอีกต่างหาก เอารอบนี้จะเป็นตัวไหนภายใน 592 หน่วยบนแม่นาง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของหน่วยบนแม่นางเด้อ มักกะตาม บ่มักกะบ่ตาม เบิ่งไว้ก่อนบ่เสียหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ